สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะทำมาม่าเกาหลีกินนะครับมาม่าที่จะกินก็คือเขาเรียกว่าจาพากุรีนะครับมาจาก มาม่าเกาหลีสองยี่ห้อนะครับจาพากุรีก็คือ มาจากสองยี่ห้อนี้ ย่อมาจากชาพาและ นอกุรีกุรี ก็คือจาพากุรีประมาณนี้นะครับ มาม่าเนี่ย ดังขึ้นตั้งแต่หนังเกาหลีหนังเกาหลีชื่ออะไรวะ พาราไซต์ ตั้งแต่หนังอันนั้นอ่ะก็เกาหลีชอบตามเลียนแบบ ก็เลยมาม่านี้มันดังขึ้น ทันทีนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยทำเองไม่เคยกินเองนะครับวันนี้จะทำให้ดูนะครับแล้วก็กินเองด้วยนะครับคือสิ่งที่ต้องการก็แค่ ซื้อมาม่านี่สองนิ้วนี้นะครับซื้อจากข้างบนนะครับ Big C Tesco Tops Market ผมแนะนำว่า Tops Market ดีที่สุดเพราะว่าบางทีอ่ะ Big C Tesco บางยี่ห้อไม่มีแล้วก็ แตงกวากับเนื้อวัวนะครับแล้วก็น้ำแล้วก็น้ำมันแค่นี้แหละครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับทุกคน ต้มน้ำก่อนนะครับ ผมจะทำสองยี่ห้อเอารวมกันหมดเลยนะครับต้มเส้นก่อนนะครับถ้าใส่สองยี่ห้อรวมกันน่าจะปริมาณมันเยอะไปก็ถ้าเป็นอย่างนี้มัน ใส่ครึ่งหนึ่งอย่างละใส่ครึ่งหนึ่ง เข้าไปต้มก็ได้ครับแต่วันนี้ผมจะกินหมดนะครับ ใส่เส้นมาม่าก่อนนะครับ ก็มีห่อแรกๆข้างในห่อมาม่าก็มีสองสองห่อห่อนี้ไว้ก่อนนะครับใส่น้ำเข้าไปนะครับ สองห่อนี้ยังไม่ต้องใส่นะครับ แล้วระหว่าง รอมาม่าสุกจะผัดเนื้อวัวนะครับใส่น้ำมันนิดนึงเนื้อวัว ก็ดู เส้นมาม่าก่อนนะครับเส้นมาม่าเสร็จแล้ว ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ตักไว้ที่จาน นะครับต่อไป เอาเส้น เส้นอย่างเดียวนะครับไม่ต้องใส่น้ำ จาพากุรีไม่ใช่มาม่าน้ำนะครับ มาม่าแห้งมากกว่านะครับต่อไป ใส่เครื่องเครื่องของจาปาเกตี ก็ใส่แค่ครึ่งหนึ่งนะครับไม่ต้องใส่หมด ถ้าใส่หมดก็น่าจะเค็ม เค็มเกินไปนะครับ แต่เครื่องของโนบุรี ใส่หมดนะครับ แล้วก็ผัก ใส่เนื้อวัวด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเหลือแต่ใส่จานนะครับ แล้วก็ใส่แตงกวาข้างบน จานน่ากินไหมครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมจะ กินให้ดูนะครับ อืม อืม โอ้ อืม อร่อยครับ อืมแนะนำ <coughs> ทุกคนลองดูก็ได้ครับ โอเควันนี้แค่นี้นะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ